ทุกคนรู้จักเทคนิค Dragon Strike ไหมฮะ ผมไม่รู้จัก หยอกหยอกเทคนิคอันนี้นะครับมันเป็นเทคนิคที่จะทำให้เรานั้นพุ่งลงโจมตีได้โดยไม่ต้องขึ้นที่สูง ซึ่งผมจะมาสอนเหรอ ไม่ ผมทำไม่เป็น แต่ด้วยความที่ทำไม่เป็นตรงนั้น มันก็น่าสนใจที่จะเรียนรู้ใช่ไหมล่ะ บอก challenge ก่อน challenge ตอนนี้ก็คือทำ dragonstrike เจ็ดครั้งติดต่อกัน เจ็ดครั้งพอ ซึ่งกระสอบทรายที่ดีที่สุดก็คือ ต้นไม้นั่นเอง อ่ะ ก็จริงไหมล่ะ ไม่โดนโจมตีด้วย อ่า challenge ได้เลย เจ็ดครั้งติดต่อกัน คงไม่ยาก ตัดหญ้าเรียบร้อย สี่ครั้ง ใช่ไหม เปลี่ยนดาบดีกว่า ดาบไม่มงคล ต้องดาบนี้ ดาบมงคล ฮวงจุ้ย ฮวงจุ้ย เฮ้ย เท่าไหร่อ่ะ ตะกี้เนี่ย อีกนิดเดียวยัง ไม่นับนะ ตะกี้นี้ไม่นับ ไม่ตีต้นไม้ถือว่าไม่นับ โอเค ไม่นับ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  สี่ การไปถึงเจ็ดนี่มันยากมากเลยนะเนี่ย จะติดอยู่ที่สี่ตลอดเลย เริ่มเริ่มคิดวิธีแปลกๆเลย พายุได้ไหมเนี่ย พายุทำได้อะฮะ เริ่มไม่ใช่การฝึกแล้วเนี่ย เฮ้ย โอ้ ต้นไม้หลบได้ด้วย ตีติดมิส เออพักพักเบรก ไม่ได้นับแล้วนะเนี่ย ไม่ได้นับแล้วอะเท่าไหร่อะตะกี้เนี่ย คัด ไปดูย้อนหลังมาแล้ว เออเจ็ดครั้ง อือหือ เจ็ดครั้งสุดยอดเลย เฮ้ยนึกว่าจะสักชั่วโมงหนึ่งสิบเจ็ดนาทีเองอะ เออ เร็วเหมือนกัน ขอบใจมากไอ้เพื่อนยาก คลิปสอนมีเยอะแยะนะ อันนี้ได้เจ็ดครั้งก็ถือว่า โหดสุดๆแล้ว ครั้งหน้าก็อาจจะสิบ โอเค จบแล้วล่ะ คลิปนี้ มันมันเสร็จ quest แล้วไม่คิดว่าจะเสร็จเร็วขนาดนี้แล้ว จบแล้ว ขอบคุณที่รับชม